หลบไปนะไอ้พวกชอบชักว่าว
มันเจ็บใจ มันเจ็บช้ำ มันเจ็บใจ มันเจ็บใจ ไม่รู้ทำไม ไม่รู้ทำไม มันปวดร้าว มันปวดใจ ทำได้ยังไง ก็เพราะพี่น่ารักเองที่จะได้เป็นแบบนี้ จริงๆแล้ว หัวใจวันนั้นก็คือแค่ที่ปล่อยมันมามือพี่วันไปเอง เดินถอยหลัง มันดูต้องการเอาเสียประสาทที่ให้เธอทั้งเงินทั้งทองหยุดยิงดิ อ๋อเดี๋ยวกูยิงเลยหยุดยิง
เฮ้ยก็ปล่อยมันยิงไอ้เหี้ยปล่อยมันยิงเดี๋ยวปล่อยมันร้องเพลงก่อนดิเตอร์
อ่ามา เราต่อเดี๋ยวเราต่อ
ร้องต่อร้องต่อ
ไม่ยิงแล้วเราต่อ
รอฟังเลยเนี่ย
มันถึงไหนแล้วอ่ะ
มัน
เจอประสาทเจอประสาท
เส้นประสาทอะ
แบบที่ให้เธอทั้งเงินทั้งทองแต่ต้องโดนเธอกระจับ อะไรวะแล้วก็
ถ้าเธอจะจากถ้าเธอจะจาก
ถ้าเธอจะจากทำความรักเราพังแต่ดันแต่มันไม่รู้ทำไม เฮ้ยบังเกอร์เนี่ยสัตว์ เรื่องให้ลองฟ้าเลย นี่เดี๋ยวเราเปิดให้ฟัง
Peace.